เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox flash ที่ผมได้ซื้อมาตอนวันที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นวันปีใหม่เนาะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มาสาธิตอะไรเนาะ วันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงแฟลชนิดนึงละกันนะครับ เพราะว่าหลายคนในช่องผมเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่ครับช่วยแนะนำแฟลชหน่อยแฟลชใช้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ คือน่าเสียดายตรงที่ผมก็ไม่ได้เป็น expert ด้านแฟลชเท่าไหร่ แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อตัวนี้แล้วก็วิธีการเลือกซื้อแฟลชที่เหมาะกับตัวเองเหมาะกับกล้องของเราเนี่ยนะครับเป็นอะไรยังไง แล้วก็พูดถึงแฟลชเนี่ยนะครับบางคนยังไม่รู้จักเลยนะครับว่าเอ้ยแฟลชเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงมันมีฟังก์ชันการทำงานอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาคุยกันพร้อมกับการแกะกล่องเจ้าตัวแฟลชตัวนี้ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยไอ้แฟลชเนี่ยเวลาเลือกซื้อเนี่ยนะครับต้องแบบมีกำลังไฟอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเป็นสัญชาตญาณล้วนๆนะที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยนะครับผมเคยใช้แฟลชอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับก็มี Canon มี Godox แล้วก็มี Yongnuo นะครับแต่ว่าที่ซื้อเป็นของตัวเองจริงๆเนี่ยนะครับก็คือ Canon นะครับเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละนะครับเป็น สี่แปดศูนย์ อี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยซื้อในราคามือสองเนี่ยถูกมากเพราะว่าแฟลชมันค่อนข้างที่เก่าแล้วนะครับทีนี้เนี่ยตามหลักความเข้าใจของผมนะอันนี้คือต้องย้ำว่าของผมคนเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเห็นอาจารย์ในโรงเรียนเนี่ยใช้แฟลชในการแบบถ่ายงานโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับทีเนี้ยผมอะไม่เคยใช้แฟลชมาก่อนตอนมัธยมใช่ไหมผมก็แบบไปถามแกแหละนะครับว่าเอ้ยแฟลชเนี่ยเวลาเลือกซื้ออะไรยังไงเนี่ยเขาดูกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแกก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรมาหรอกแกก็บอกแค่ว่าให้มี speed sync นะครับหรือว่า high speed sync อะไรเงี้ยนะครับมีมีไว้จะดี ผมก็ถามแกว่าเอ้ยแล้วมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้ตอบนะนะครับคือแกไม่ค่อยจะให้ความรู้อะไรเท่าไหร่เลย ผมก็เลยไปเออไปหาเพิ่มเติมเอานะครับอย่างน้อยแกให้ keyword มาแล้วว่าเอ้ยมันมี speed sync อะไรของเขาเนี่ยทีนี้พอไปหามันเนี่ยมันคือเหมือนกับว่ามันเป็นตัวเหมือนกับชาร์จแฟลชอะคือแฟลชเนี่ยมันจะเป็นเหมือนถ้าเราพูดง่ายๆคือมันเหมือนแบบปืนพลาสมาอะไรเงี้ยที่มันจะต้องทำการชาร์จไฟก่อนแล้วค่อยปล่อยพลังงานออกไป ซึ่งการชาร์จไฟเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้ถ่านนี่แหละนะครับถ่าน เอ เอ เอยถ่านลิเธียมไอออนเอยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งกำลังแฟลชเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความนานในการชาร์จเนี่ยนะครับความรัวในการยิงเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังไฟที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการที่จะยิงแฟลชให้มันแรงมากๆเนี่ยมันก็จะมีระยะในการชาร์จต่อครั้งหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงแบบปานกลางนะครับไม่ได้ยิงแบบว่าแฟลชแบบเต็มสุดเลยเนี่ยไม่ได้แสงสว่างจ้าสุดๆเลยเนี่ยมันก็จะใช้เวลาชาร์จกันไม่นานนะครับเคยได้ยินไหมครับเวลาเวลาเวลามีคนยิงแฟลชอะไรเงี้ยมันจะมีเสียงตี๊ดแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเสียงตี๊ดนั่นแหละนะครับเสียงตี๊ดนั่นก็คือเสียงการชาร์จแฟลชนะครับซึ่งไอ้ speed sync เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเทคโนโลยีที่แบบมันชาร์จไว อะไรประมาณนั้น เวลาผมซื้อแฟลชตัวใหม่ๆมาเนี่ยนะครับตัวเก่าตัวใหม่ยังไงไม่รู้แต่ว่าขอให้มันมี Speed Sync อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกซื้อแฟลชเนี่ยนะครับแฟลชแต่ละตัวนะครับมันจะมีค่ายเฉพาะของมันนะครับมันไม่ใช่แฟลชแบบสมมติว่า Godox เนี่ยนะครับ Godox จะใส่ได้กับทุกกล้องทุกตัวเนี่ยไม่ใช่นะครับคืออย่าง Godox เนี่ยมันก็จะมี Godox for Canon Godox for Sony Godox for Nikon อะไรประมาณนี้นะครับก็เวลาเราเลือกซื้อแฟลชหรือว่าซื้อมือสองเนี่ยนะครับก็ลองดูดีๆว่าแฟลชตัวนี้มันเป็นแฟลชสำหรับกล้องของเราหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเอาแฟลชแบบข้ามค่ายมาใช้กันอย่างเอาแฟลช for Sony เงี้ยมาใส่ของ Canon ผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องของ Hot Shoe อะไรเงี้ยนะครับมันมันมีเทคโนโลยีของมันอยู่นะครับโอเคแล้วที่ตัวที่ผมเลือกซื้อมาครับในวันนี้ก็คือเป็น Godox ที ที หกแปดห้า Mark ทู นะครับก็คือตัวนี้นี่เองนะครับตัวนี้เนี่ยตอนผมซื้อเนี่ยนะครับก็ราคาเต็มของมันนะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับแต่ว่าผมซื้อตอนส่วนลดปีใหม่ หนึ่งหนึ่ง Shopee นะครับก็ได้ราคามาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ลดเยอะมากนะครับทั้งโค้ด Shopee ทั้งโค้ดแบบร้านค้าเนี่ยคือแบบโอ้โหลดเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยผมก็ไปดูรีวิวรีวิวมาคนก็ใช้เยอะนะครับคือผมจะบอกให้นะที่ผมเลือกซื้อแฟลชตัวเนี้ยคือผมอะอยากจะได้แฟลชตัวใหม่เพราะว่าแฟลชตัว Canon ของผมอะไอตัวที่มันขันเข้ากับ Hot Shoe ของกล้องครับมันเป็นแบบหมุนแล้วหนีบเอาซึ่งมันทำให้ไอตัว Hot Shoe กล้อง อาร์ ห้า ของผมเนี่ยมันเป็นรอยซึ่งมันก็อาจจะมีบางคนว่าโอ้พี่ก็กล้องใช้งานมันก็ต้องเป็นรอยแล้วป่ะอะไรเงี้ยคือมันก็ใช่แหละแต่ว่าถ้ามันมีแบบแฟลชที่มันติดแล้วแบบว่ามันมันเป็นแบบแม่เหล็กแบบยึดอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้เป็นรอยเลยมันก็น่าจะดีกว่าซึ่งตัวนี้มันเป็นนะครับตัวนี้มันจะเป็นล็อกแบบกดเอานะครับเป็นแบบกดแล้วก็สไลด์เอามันจะล็อกให้อะนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบหมุนให้มันแน่นเพื่อติดกับเพจของกล้องนะครับของ Hot Shoe เนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับถ้ามันหลวมขึ้นมาเนี่ยก็คือมันหลุดเลยมันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับมันอาศัยการหมุนเอาสองคือมันทำให้เพจ Hot Shoe เราเนี่ยมันเป็นรอยด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยสวยงามอะไรเท่าไหร่นะตัวนี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกนึงที่ผมซื้อมันมานะอาจจะเป็นแบบเหตุผลที่ดูบ้าๆบอๆเนาะแต่ว่าเออมันก็ทำให้ผมแบบสบายใจมากขึ้นนะครับสองก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวออกใหม่เป็น Mark ทู นะครับมันจะมี ที ที หกแปดห้า เนี่ยที่ขายมือสองกันค่อนข้างเยอะใน Mark หนึ่งนะครับซึ่ง Mark หนึ่งเนี่ยก็ผมก็เห็นคนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Mark หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอตัว Hot Shoe ตัวนี้มันมีตัวล็อกหรือเปล่าผมก็เลยไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับก็เห็นมือสองมันก็อยู่ประมาณ สองพัน กลางๆถึงพันปลายๆนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอแบบมันเป็นช่วงปีใหม่มันลดเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อ Mark สองกันไปเลยนะครับอ่ะคุณคุณสมบัติของมันเดี๋ยวผมให้ดูข้างกล่องแล้วก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครจะแบบ pause อ่านเนาะนะครับคลิปนี้คือเป็นคลิปแบบ unbox นะต้องบอกก่อนไม่ใช่รีวิวเต็มเนาะก็หลักๆครับตัวนี้เนี่ยมันทำได้ก็คือเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับใช้กับพวก Trigger Flash นะครับสามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับแล้วก็สามารถต่อ Wi-Fi ต่ออะไรเงี้ยได้เนาะแล้วก็เป็น อี ที ที แอล นะครับ อี ที ที แอล เนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นโหมด Auto Flash ครับแฟลชมันจะ sync เข้ากับตัวกล้องแล้วมันจะประมวลผลค่าไฟ กำลังไฟที่แฟลชจะปล่อยออกมาเองนะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องมีความรู้เรื่องแฟลชเลยเอางี้เถอะเปิด ที ที แอล แล้วก็ต่อเข้ากับกล้องเรานะครับเพราะว่ากล้องเราเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปอะไรจริงจังเนี่ยเราก็ใช้โหมด manual คำนวณแสงอยู่แล้วนะครับ ที ที แอล เนี่ยมันจะคำนวณกำลังแฟลชให้ว่าเฮ้ยถ้าเราตั้ง exposure ไว้ประมาณเนี้ยแฟลชควรที่จะยิงประมาณไหนนะครับข้อดีของมันก็คือในบางสถานการณ์เนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ไฟมันล่อแหลมมากแสงสว่างในห้องมันไม่ได้ล่อแหลมมากเนี่ยมันก็จะคำนวณได้ถูกต้องนะครับมันก็จะยิงแบบออกมาขาวนวลเลยแหละนะครับแต่บางกรณีที่อาจจะ advance อย่างเช่นมีตัวบังเซ็นเซอร์มีแสงหลายทิศทางอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็ยิงออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับถ้าผมแนะนำว่าคุณจะใช้แฟลชในการทำงานจริงๆก็ฝึกที่ manual ไปเลยดีกว่านะครับ อี ที ที แอล เนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเวลาเราไปออกกลางแดดอย่างเงี้ยนะครับใช้ outdoor เนี่ยไปถ่ายงาน outdoor เนี่ยนะครับ อี ที ที แอล ใช้งานได้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะยิงสู้แดดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบกลางคืนมืดๆอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำว่ายิง manual ไปเลยจะจะดีกว่านะครับแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า millisec นะครับก็คือ speed sync ที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับว่าการยิงครั้งนึงเนี่ยชาร์จเนี่ยนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า s สองจุดห้า millisec คือ สองจุดห้า วิเนี่ยมันอาจจะเป็นในกรณี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับกำลังแฟลชเนี่ยสูงสุดณปัจจุบันนี้มีคือบวกหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคือสว่างมากนะครับคือแบบยิงตาคือตาแตกอย่าหาเอาหนึ่งต่อหนึ่งไปยิงใส่ตาคนนะนะครับคือมันสว่างมากนะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ สองจุดห้า วิต่อครั้งนะครับแต่ว่า สองจุดห้า วิเนี่ยมันก็ไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่ากำลังไฟที่กินเนี่ยในแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครใช้หนึ่งต่อหนึ่งกันอย่างมากสุดที่ผมใช้ก็คือหนึ่งต่อสี่ในกรณีที่แบบไปงานแต่งครั้งนั้นแล้วแบบว่าไม่มีไฟแบบช่วยเลยแล้วแบบห้องมันมืดมากจริงๆอะหนึ่งต่อสี่แล้วก็ใช้ f สองจุดแปดเงี้ยเอาอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้เป็นถ่านแบบ เอ เอ นะครับก็ต้องไปดูว่ามันใช้กี่ก้อนนะครับประมาณนี้นะที่อยู่ข้างกล่องนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรละก็เป็น Godox ธรรมดานะครับเดี๋ยวไปเปิดเลยดีกว่า เปิดออกมาครับเขาก็จะมีบอกว่าคุณจะได้อะไรกลับไปบ้างนะหัวตรงนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะผมขออนุญาตพูดแล้วกันเนาะนะครับก็จะมีตัวแฟลชครับมีตัวขาตั้งแฟลชนะครับที่วางโต๊ะวางแบบตรงพื้นเรียบได้นะครับมีซองใส่แฟลชนะครับแล้วก็มีคู่มือ manual นะครับเปิดออกมาแล้วก็จะเจอซองใส่แฟลชแล้วก็มีแฟลชอยู่ข้างในเลยนะครับผมซองใส่แฟลชก็เป็นแบบปกติทั่วไปครับแต่ว่าขออนุญาตติ Godox นิดนึงแล้วกันนะครับปกติแล้วซองใส่แฟลชเนี่ยถ้าเป็นรุ่นของ Yongnuo หรือ Canon เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเกี่ยวเข็มขัดหรือเกี่ยวกระเป๋าเนี่ยตรงเนี้ยมาให้นะครับแต่ว่าของ Godox ไม่มีครับคือเรียบเลยไม่สามารถเกี่ยวอะไรได้เลยนะครับอันนี้คือขออนุญาตตินิดนึงแล้วกันนะครับแฟลชราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับบางคนที่จะมีมาให้แล้วนะครับกลิ่นของใหม่นี่มันดีจริงๆนะครับผมเป็นนักนักพิสูจน์กลิ่นนะ โอเคข้างในก็เป็น manual นะครับผมอ่ะขออนุญาตวางนี้ลงไปก่อนนะครับ manual ก็เป็นภาษาอ๋อมีอังกฤษกับจีนครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคผมผมชมนะนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งจะพูดไปงี้เมื่อกี้นะว่าชมนะครับเหมือนจะ เป็นภาษาจีนอันแรกนะครับ ในกรณีสอนใช้งานเนี่ยมันเป็นภาษาจีนไว้ทุกคน แต่ไอตัวด้านหลังเนี่ยนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษอ๋อมันแยกสองภาษาให้ชัดเจนนะครับอ่าแล้วไปแล้วไปผมนึกว่าแบบมีภาษาจีนแบบส่วนมากนะคือมี manual ด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะแยกเป็นสองภาษาอันแรกเป็นจีนนะครับหน้าแรกๆเนี่ยเป็นจีนครึ่งเล่มแรกครึ่งเล่มหลังจะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่านี่ก็ถือว่าดีนะครับ manual ส่วนมากแล้วพวก manual ที่มาจากจีนเนี่ยมันจะมันจะเป็นจีนล้วนเลยนะครับแต่ว่านี่คือเขาให้เป็นภาษาอังกฤษมาก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะเผื่อใครจะเอาไปอ่านนะครับทีนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวแฟลชละนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาอืมหอมมากเลยนะครับโอเคโอ้ สวยใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวแฟลชของเรานะครับ Godox ที ที หกแปดห้า Mark ทู นั่นเองนะครับอ่าจริงๆผมอยากได้ตัว วี วัน มากเลย Godox วี วัน แต่ว่าราคาแบบ หกพัน กว่าบาทเนี้ยมือสอง สี่ ห้าพัน คือแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันมันมีอะไรดีกว่าตัวแฟลชทั่วไปนะแต่เห็นแบบหน้าต่างเมนูอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมไม่ได้ใช้อ่ะนะครับคือผมไม่คือผมซื้อแฟลชราคาแบบรู้สึกว่าตัวเองอะราคา สองพัน สามพัน เนี่ยนะครับมันมันยังแบบอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเอ้ยเราใช้งานประมาณนี้นะเพราะว่าปกติเวลาผมไปถ่ายงานแต่งผมก็ใช้ไฟต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมเอาไว้ในกรณีแบบตอนเจ้าบ่าวเขาเดินแห่ขันหมากอะไรเงี้ยนะครับแบบย้อนแสงแรงๆอะไรเงี้ยผมก็จะได้เปิดแฟลชได้แต่ว่าถ้าในพิธีอย่างตอนรดน้ำสังอะไรเงี้ยหรือว่าผูกข้อไม้ข้อมือเราใช้ไฟต่อเนื่องช่วยอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้แฟลชแบบราคาแพงมากเกินไปนะจริงๆถ้ามันราคาเต็มผมก็ไม่ซื้อนะ สามพันแปดร้อย เห็นราคามันลดนะครับเหลือแบบ พันเก้าร้อย กว่าบาทเนี่ยนะครับ สองพัน ต้นเนี่ยก็ผมก็เลยแบบเออจัดมานะครับวัสดุเนี่ยก็ไม่ได้แบบดีมากเป็นแบบพลาสติกแต่ว่าก็ไม่ได้กองแกงนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็โอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อเทียบกับแฟลชของค่ายเนี่ยนะครับอย่างของ Canon ที่ผมใช้เนี่ย Canon ของที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นตัวเก่ามากๆแล้วนะครับแต่ว่าวัสดุเนี่ยยังดูดูพรีเมียมกว่านี้คือวัสดุมันเป็นแบบมีน้ำหนักจริงๆอะนะครับผมอ่าถ้าเทียบนะพวกโกดง Godox หรือ Yongnuo เนี่ยนะครับมันเป็นแฟลชจากจีนเนี่ยนะครับก็คุณภาพนะครับวัสดุเนี่ยมันจะสู้พวกแฟลชค่ายไม่ได้หรอกนะครับอันนี้คือก็ต้องบอกไว้เนาะนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้แล้วแหละมันใช้งานได้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของการปรับแฟลชเนี่ยนะครับก็อันนี้คือผมมองว่าเป็นข้อตินิดนึงแล้วกันนะครับก็คือตอนที่ผมใช้แฟลชเนี่ยนะครับของทางค่าย Canon เองเนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มกดนะครับเปลี่ยนทิศทางของแฟลชตรงนี้เนาะคือถ้าเกิดเรากดลงไปเนี่ยเราถึงจะสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ถ้าเราไม่กดเราจะไม่สามารถขยับมันได้ข้อดีของการที่มันต้องกดเนี่ยนะครับคือต่อให้มีอะไรมาชนอะไรแรงๆเนี่ยนะครับแฟลชจะไม่เปลี่ยนทิศทางนะครับแต่ข้อเสียของการที่มีปุ่มกดได้ก็คือถ้ามันชนแรงมากข้างในอาจจะหักได้นะครับแต่ข้อดีของการที่มันไม่มีปุ่มกดแบบนี้นะครับคือคุณสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เลยนะครับโดยที่คุณไม่จำเป็นที่ต้องกดมีในบางกรณีที่ผมถ่ายรูปนะครับโดยใช้แฟลชเนี่ยนะครับเวลาเราถ่ายแนวนอนอยู่แล้วเราจะไปถ่ายแนวตั้งเนี่ยเราต้อง flip แฟลชขึ้นมาด้วยนะครับแล้วถ้ามันเป็นแบบกดอะบางครั้งผมลืมกดเนี่ยผมบิดจนมันมีเสียงแก๊กเลยนะครับอันนี้คือในกรณีที่แบบเรารีบที่จะถ่ายมากๆนะครับแบบ moment moment นั้นเราต้องถ่ายแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็สามารถแบบเนี่ยบิดได้เลยเนี่ยบิดได้เลยนะครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือผมไม่รู้ว่าถ้าใช้นานๆไปเนี่ยมันจะหลวมหรือเปล่า มันจะหายฝืดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือก็ต้องลองดูต่อไปนะครับ ก็ผมเห็นข้อดีข้อเสียมันนั่นแหละนะเวลาเราแบบสมมติเราถ่ายแนวตั้งอยู่เนี่ยเราต้อง flip แฟลชอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เพื่อที่จะให้ไฟเนี่ยมัน bounce ขึ้นเพดานเนาะ ทีนี้พอเรามาแนวตั้งปุ๊บเราบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้คือข้อดีของมันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวสะท้อนแสงนะครับ อ่า ปกตินะครับ แล้วก็มีเพจกั้นนะครับ ปกติ เนาะ ซึ่งนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีฝาปิดแฟลชมาให้นะ ฝาที่มันเป็นแบบสีขาวๆเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรูปสายฟ้าบ่งบอกถึง speed sync นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ตัดต่อ crop ตรงนี้มาให้เนาะ อ่าแต่ข้อดีของมันนะครับก็คือเจ้าตัว Godox ตัวนี้นะครับ สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ผมก็เพิ่งแบบรู้นะ ตอนที่ศึกษาตัวนี้นะครับว่า เฮ้ย แฟลชมันมีอัพเฟิร์มแวร์กันด้วยเหรอวะนะครับ ก็คงจะเป็นการอัพเฟิร์มแวร์ในการจัดการพลังงานเอยหรือการแบบว่าใช้ speed sync ที่มันดีขึ้นเอยอะไรเงี้ยนะนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยพอร์ตเนี่ยนะครับจะเป็น ยู เอส บี ซี ละนะครับ ผมจะทำยังไงให้มันออกมาโดยที่มันไม่หักนะนะครับอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ตรงนี้ปึ๊บเนี่ยครับเป็นพอร์ต Type C นะครับนะตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ โดยปกติแฟลชส่วนใหญ่จะเป็น ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี กันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ซึ่งดีมาก พูดถึง ยู เอส บี ซี ขอแวะเมาส์หน่อยได้ปะคือตอนเนี้ย device ที่ผมใช้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น ยู เอส บี ซี หมดละ แฟลชก็ต้องเป็น ยู เอส บี ซี ละ กล้องก็เป็น ยู เอส บี ซี iPad ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ตัว MacBook เนี่ยก็เป็น ยู เอส บี ซี มีแค่ iPhone อันเดียวกับ AirPods Pro นะครับที่ยังเป็น Lightning อยู่ ซึ่ง AirPods Pro เราเข้าใจได้ แล้วก็ AirPods Pro เราก็ยังสามารถใช้ Wireless Charge ได้ใช่ปะแต่ iPhone อะคือเนี่ยผมกำลังแบบหงุดหงิดเลยนะ ถ้า iPhone สิบห้า มันมาแล้ว มันเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ก็จริง มันมันต้องเป็น ยู เอส บี ซี อยู่แล้ว เพราะว่ากฎหมายยุโรปออกแล้วใช่ปะแต่ถ้ามันไม่ใช่พอร์ต Thunderbolt เนี่ย ไม่ได้เทคโนโลยี Thunderbolt เนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะไปเล่น Android ละ ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยไปบ่นกันทีหลัง แต่อันนี้คือพูดไว้ก่อนว่าขนาดแฟลชยังให้เป็น ยู เอส บี ซี มาแล้วนะ iPhone นะครับ คุณจะต้องให้ ยู เอส บี ซี มาแล้วนะ ไม่งั้นผมใช้ชีวิตลำบากนะทุกคน เออ นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวใส่ถ่าน เอ เอ ของเรานะครับ ก็ไอตัวขีดๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยแบบให้ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะ เนี่ยไอเนี้ยคือถ้ามันทำสูงกว่านี้มาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของ Canon อ่ะคือมันมันนูนขึ้นมาเยอะจริงๆ แล้วมันมีผลในการแบบเราสไลด์ลงจริงๆนะครับ แต่อันเนี้ยมันเหมือนมันทำมาแบบทำไว้เฉยๆอะนะครับ แต่ว่ามันก็เออสไลด์ลงได้ง่ายแหละ ใช้นิ้วเดียวก็สไลด์ได้ละนะครับ แล้วก็เราสไลด์ลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เปิดนะครับ อ้าว เปิดก็แก๊กซะแล้วนะครับ อึ๊บ อ่าโหเสียวหักชิบหายเลยว่ะทุกคน เสียวหักมาก มันอาจจะเป็นของใหม่อ่ะ มันเลยแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ผมว่าแม่งมีสิทธิ์หักว่ะ เออ นี่ทำกองแก๊งไปหน่อยนะ Godox นะครับ นี่กองแก๊งไปหน่อย อ่ะนะครับ ก็ใส่ถ่าน เอ เอ สี่ก้อนนะครับ เป็นเรียงแบบเรียงสล็อตเลยนะครับ ก็แบ่งช่องกันมาชัดเจนนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวทีนี้ผมขออนุญาตลงไปเอาถ่านก่อน เดี๋ยวลองมาเปิดดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคทุกคน ถ่านเนี่ยก็เราสามารถใช้ถ่าน alkaline จากเซเว่นก็ได้นะครับ ซื้อจากเซเว่นมาก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็นถ่านชาร์จแบบเนี้ยของผมก็เป็นของ Panasonic นะครับแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นถ่าน alkaline ที่ซื้อจากเซเว่นเนี่ยครับมันจะใช้งานได้นานกว่าถ่านชาร์จพวกนี้นะครับ เพราะว่าการคายประจุแล้วก็เรื่องของมิลลิแอมเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถ่านชาร์จเนี่ยนะครับถ่านชาร์จเนี่ยมันจะใช้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากกว่าถ่าน alkaline อะไรเงี้ยเวลาเราใช้จบงานเนี่ยต่อให้มันยังใช้ได้ต่อเนี่ยนะครับแต่เวลาเราไปทำงานวันใหม่เนี่ยเราก็ต้องซื้อใหม่อยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบที่เราจะต้องถ่ายนานเนี่ยนะครับผมว่าถ่าน alkaline จะดีกว่านะครับก็คือพอมันหมดแล้วเราทิ้งได้เลย แล้วก็ใส่เซตใหม่เป็นเหมือนแบบเปลี่ยน magazine ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยหมดแล้วเราต้องแบบเอาไปชาร์จต่อนะครับซึ่งมันมันชาร์จนานนะครับอ่ะก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวลองดูว่าเมนูของ Godox จะเป็นยังไงนะครับแต่เนี่ยมันแบบมันก้องแก๊งจริงนะผมจะเปิดทีไรแม่งมันจะหักทุกทีเลยอะผมว่าแม่งน่าจะใช้ได้ไม่นานนะดูทรงเนี่ยนะครับผมก็น่าจะต้องเอาด้านนี้ลงไปนะอ่ะข้อเสียอย่างหนึ่งของมันนะครับก็คือว่ามันไม่มีบอกนะทุกคนว่ามันจะต้องเอาด้านหัวหรือด้านตูดลงไปก่อนนะครับถ้าเป็นของค่ายอื่นเนี่ย Canon หรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาจะอันนี้ได้เลยว่าต้องเอาหัวหรือตูดเข้าไปก่อนนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีจุดๆตรงเนี้ยไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็นจุดบุบกับจุดนูนผมเลยเดาว่าถ้าเป็นจุดนูนขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเอาตูดขึ้นนะครับถ้าเป็นจุดหลุมเราต้องเอาหัวขึ้นนะครับอ่ะก็ตามสไตล์ครับใส่สลับกันนะ มันก็จะประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะรอดูอีกทีนะว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่รู้นะทุกคนเออปึ๊บ ติดเว้ยนะครับเดาถูกจริงด้วยอ่ะมันก็จะมีเสียงตีตีตีขึ้นมานะครับแล้วก็หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะหน้าจอเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยตัวอักษรที่เป็นสีดำนะครับอ่ะผมให้คุณดูอีกทีนะครับอันนี้จะเป็นหน้าแฟลชแบบปกติเพราะว่าไอตัวไฟเมื่อกี้นะครับคือเราเราเพิ่งเปิดเครื่องนะครับแล้วมันก็จะมีไฟนะครับซึ่งไฟเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันกดเปิดตรงไหนเนาะเพราะว่าแต่ละแฟลชแต่ละตัวเนี่ยจะมีการเปิดไฟมีการใช้งาน setting อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นอันนี้อันนี้คือเปลี่ยนโหมดนะครับเดี๋ยวผมขอลองกดเล่นก่อนนะทุกคนอันนี้เปิดไฟหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะโอเคคุณเห็นปุ่มเขียวๆนี่ไหมเนี่ยเขียวๆเนี้ยถ้าแฟลชขึ้นเขียวๆนี้คือกำลังไฟเต็มแล้วก็พร้อมที่จะยิงคือเราสามารถกดปุ่มเขียวๆตรงนี้เพื่อ test แฟลชได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มเขียวๆนะ เห็นไหมคุณเห็นไฟกระพริบไหม เนี่ยอันเนี้ยคือแฟลชยิงแล้วนะครับเราสามารถ test แฟลชตรงนี้ได้ด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นโหมด อี ที ที แอล เอ นะครับก็คือโหมดแสงแบบปกติที่เป็นแบบโหมด auto นะครับทีเนี้ยผมสามารถใช้โหมด manual ได้นี่คือผมผมปรับเป็นโหมด manual นะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ต่ำสุดคือหนึ่งทับสองร้อยห้าสิบหกและก็สามารถปรับได้สูงสุดคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งคือแฟลชที่ผมบอกว่ามันสว่างที่สุดแล้วเราลองยิงดูนะดูว่ามันจะชาร์จนานไหมนะครับดูที่สีเขียวเนาะผมจะลองยิง หนึ่ง สอง สาม อ่าประมาณสามวินะครับเห็นไหมคือพอกำลังไฟมันเยอะเนี่ยทุกคนมันจะใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานถ้าเทียบกับตอนแรกที่เรากดเล่นคุณเห็นไหมกดเล่นน่ะตอนผมกดเล่นอ่ะผมจะลองหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบหกนะครับผมจะลองยิงดูนะ เห็นปะสีเขียวนี่คือแบบไม่กระพริบเลยครับ คือมันชาร์จไฟเร็วมากนะครับผมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะทุกคนเรายิ่งใช้กำลังไฟที่เยอะเนี่ยนะครับมันก็จะใช้การชาร์จค่อนข้างนานนะครับทีนี้ผมจะลองแบบใช้งานแบบปกติดูปกติผมจะใช้ประมาณหนึ่งต่อแปดแต่ผมเอาเป็นหนึ่งต่อสี่เลยดีกว่าเพื่อความชัวร์เนาะนะครับหนึ่งต่อสี่ที่ผมใช้งานปกติทั่วไปเวลาไปออกงานนะครับมันจะชาร์จเร็วไหม อ่ายิงต่อเนื่องประมาณห้าลูกครับมันจะเริ่มช้าละ อ่านะครับยิงประมาณห้าลูกนะครับมันจะเริ่มชาร์จแบบ delay ลงนะครับจะไม่ผมไม่เรียกว่าช้ากันเรียกว่า delay ลงซึ่งปกติเวลาเราไปถ่ายงานตรงงานแต่งอะไรเงี้ยครับเราอาจจะไม่ได้ยิงรัวขนาดนี้หรอกแต่ว่าก็มีโอกาสที่บางจังหวะเราอาจจะรัวได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วคนใช้แฟลชเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยตั้งหนึ่งต่อสี่เขาจะตั้งประมาณหนึ่งต่อแปดนะครับหรือว่าหนึ่งต่อสิบหกอะไรเงี้ยแล้วก็ ไอ เอส โอ มันก็จะเพิ่มประมาณประมาณสักสามร้อย สี่ร้อยประมาณนี้ครับคือถ้ามันเป็นหนึ่งต่อสี่เนี่ย ไอ เอส โอ จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหรือสองร้อยเลยนะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไปหนักหน่วงทางแฟลชเกินไปนะครับซึ่งกล้องเราอย่างเงี้ยอย่างกล้องเราเป็น full frame เงี้ย ไอ เอส โอ ไม่เกิน หนึ่งพัน เนี่ยคือมันชิวๆอยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องแบบมีการผ่อนแรงของแฟลชด้วยนะครับโดยการใช้ ไอ เอส โอ ของกล้องเข้ามาช่วยโดยปกติผมใช้หนึ่งต่อแปดเงี้ยผมก็ใช้ ไอ เอส โอ อยู่ประมาณ Speed Shutter หนึ่งทับร้อยแล้วก็ ไอ เอส โอ อยู่ประมาณสี่ร้อยถึงแปดร้อยประมาณนี้นะครับอยู่ที่เลนส์ถ้าเกิดใช้ เอฟ สี่ เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่แปดร้อยแต่ถ้าเกิดว่าใช้ เอฟ สองจุดแปด ก็อาจจะอยู่ที่สี่ร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ประมาณนี้คือส่วนตัวผมประทับใจนะคือจอมันใหญ่ดีแล้วก็การหมุน dial ring ตรงนี้คือผมว่ารู้สึกความสัมผัสมันนะดีนะครับเวลาเราหมุนแบบเหมือนเราใช้พวกกล้อง Canon แบบอ่ะอย่างตัว ยู เอส อาร์ ห้า อย่างเงี้ยหรือว่ากล้อง หก ดี หก ดี Mark ทู อะไรเงี้ยครับที่มันเป็น dial ring แบบ multi function อ่ะคือหมุนหมุนหมุนเอาอะไรเงี้ยเวลาเราหมุนดูรูปเงี้ยมันฟินกว่าอันนี้ก็คือแบบเวลาเราหมุนแบบ speed shutter ของตัวแฟลชเนี่ยนะครับ speed flash เนี่ยมันก็ลื่นมากกว่านะครับผมแล้วก็ตัวเมนูนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับว่าแฟลชเนี่ยจะให้มันอยู่ในโหมด standby อะไรยังไงซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้เป็น expert ด้านแฟลชผมเลยแบบอธิบายแบบละเอียดไม่ได้นะนะครับผมทีเนี้ยคือผมเนี่ยจะเอาไปใช้งานวันเนี้ยที่ผมถ่ายเนี่ยนะครับเป็นวันศุกร์ผมจะได้ไปถ่ายงานแต่งวันอาทิตย์นี้โดยเราจะใช้แฟลช Godox ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวประสบการณ์หลังจากการใช้งานให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเอาไปใช้งานแล้วเจอข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างคลิปนี้เป็นคลิปแบบอธิบาย unbox คุยกันไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้อาจจะไม่ถูกใจพี่ๆหลายๆคนที่ใช้แฟลชเซียนแล้วนะนะครับพี่ๆท่านไหนที่ใช้แฟลชเซียนแล้วมีคำแนะนำอะไรยังไงเนี่ยครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับเพื่อตัวผมเองด้วยแล้วก็สำหรับคนที่เขาอาจจะอยากจะลองเล่นแฟลชอาจจะมีแฟลชอยู่แล้วก็ไม่เคยลองใช้อยากจะลองใช้ให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากพี่ๆที่เล่นแฟลชจนเซียนนะครับก็คอมเมนต์แบ่งปันความรู้กันได้นะครับอ่ะโดยรวมแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็อีกอันนึงครับคือผมอยากให้คุณดูหน้าจอไว้นะครับนี่คุณเห็นตรงนิ้วชี้ผมไหมครับผมไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมนะครับมันจะขึ้นว่าตัว H แล้วก็สายฟ้าใช่ไหมครับตัว H แล้วก็สายฟ้าคือ High Speed Sync นะครับผมก็เป็นตัว Speed Sync ที่ผมบอกไปนะครับก็คือมันจะใช้กำลังไฟที่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ มันจะ sync แฟลชกับตัวกล้องเนี่ยได้ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือจากที่ผมลองใช้งานแล้วผมรู้สึกอย่างนี้นะนะครับ ใครที่รู้ลึกกว่านี้นะครับ ก็มาอธิบายให้ผมฟังได้นะครับผมอ่ะหนึ่งต่อแปดนะครับ เปิด High Speed Sync ครับ อ่ะหนึ่งต่อแปดเนี่ยยิงเกินห้ารอบมันก็ยังเขียวอยู่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการแกะกล่อง Unbox นะครับตัว Godox ที ที หกแปดห้า Mark ทู ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้งานก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจออะไรติดขัดชอบไม่ชอบอะไรยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแน่นอนแล้วช่องเราต่อให้มีสปอนเซอร์หรือไม่มีเนี่ยนะครับเราก็รีวิวกันแบบตรงไปตรงมาภาษาบ้านๆง่ายๆแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถหาซื้อตามออนไลน์แอปได้แล้วนะครับ Shopee Lazada หรือแม้จะเป็น Walk in เข้าไปนะครับในห้างสรรพสินค้าขายอุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำทั่วไปนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อ้อก่อนก่อนอันนี้จะไปนะครับอย่างที่เราบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบล็อกใช่ไหมนะครับเนี่ยคือมันจะเป็นหมุนล็อกครับมันจะไม่ใช่เป็นแบบว่าหมุนจนแบบติดกับตัว hot shoe นะครับของกล้องนะซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับผมนะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมแบบเออซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะเออนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ